ก็สวัสดีทุกๆคนทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยเลยนะครับผมนะก็อยู่ในเกม จี ที เอ ออนไลน์เซิร์ฟ แคนแคนซิตี้อะไรก็ไม่รู้นะครับโลเฮนะครับผมนะเออก็จำชื่อเซิร์ฟไม่ได้นะครับวัยรุ่นนะก็เข้ามานะครับผมว่าเขาให้อะไรกันมาบ้างนะครับวัยรุ่นนะ อ่ะอันแรกนะครับผมนะ เป็น มีขนมปังนะครับผมนะน้ำเปล่านะครับผมก็จะมีมือถือนะครับผมมีชาปองนะครับผมนะผมลองเปิดชาปองนะครับผมนะ เฮ้ยคุณได้รับกล่องตีอาวุธว่ะเชโดผม อ่ากดอีกรอบนะครับวัยรุ่นนะ นี่ได้ชาปอปองนี่ เฮ้ยได้ชาปองกล่องงานข่าวด้วยนะครับวัยรุ่นนะ นี่วัยรุ่นเป็นไง อ่ะ ก็จะไปดูงาน จี พี เอส นะครับผมนะ อ่าเอ้ยงาน จี พี เอส เราต้องมาซื้ออันนี้ตรงนี้นะครับผมนะ นี่นะครับผมงาน จี พี เอส เนาะเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องทับ พี ไว้นะผมนะเพื่อเราจะไปซื้อ อ่า สบู่ไม่ใช่ เครื่อง จี พี เอส นะครับผมนะนี่ก็จะซื้อเครื่อง จี พี เอส มานะครับผมนะวัยรุ่นนะ สถานที่ต่อไปของเขากันเลยก็มีอู่ซ่อมรถนะครับผมนะมีร้านอาหารนะผมนะมีโรงพยาบาลนะผมนะจุดทำใบขับขี่นะครับผมนะมีร้านขายรถยนต์ร้านขายรถส่วนตัวนะครับผมนะ มีตลาดโซเบอร์นะผมมีจุดสถานีนะครับผมนะ มีธนาคารนะครับผมมีร้านทำอ่าแท็กซี่เออพูดง่ายๆแล้วก็เจรจาเบิกรถนะครับผมวัยรุ่น อ่ะต่อไปกันเลยนะครับ อ่ะก็จะเป็นงานถูกกฎหมายกันเลยนะครับวัยรุ่นนะมีงานขุดเหมืองตัดต้นไม้แปรรูปไม้นะครับงานเกี่ยวข้าวงานเก็บผัก งานขุดสมบัตินะครับผมงานฆ่าหมูนะครับวัยรุ่น โอ้งานเยอะว่ะพูดจนไม่อันนี้นะ งานส่งพิซซ่านะครับผมนะมีงานตกปลางานฆ่าวัว ไข่ทองคำนะครับผมนะงานเก็บหอยนะครับผมวัยรุ่น อ่า โอ้ทำรถด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ มีงานเก็บ ไก่นะครับผมมีงานเก็บไข่อินเตอร์นะครับผมนะมีงานฆ่ากวางงานเก็บแมงกะพรุนนะครับมีงานเก็บทราย งานเก็บกัญชางานแพ็กกัญชางานเก็บมะม่วงงานเก็บฟักทองโอ้โหงานโคตรเยอะ เฮียยังไม่หมดอีกนะเนี่ย งานมีงานเฮ้ยอันนี้เอาแล้วว่ะเฮียเดี๋ยวเดี๋ยว งานถูกกฎหมายก็มี งานเก็บกระดูกเคสมีงานเก็บกระดูกด้วยไอ้เหี้ย มีอันนี้ก็จะมีชาปอง วี พี แล้วก็ไอเทมนะครับผมนะก็จะไปรีวิวอ่า อ่าอะไรนะน้องเขาบอกว่าร้านอู่ซ่อมรถอะไรเนี่ยก็ไปรีวิวกันเลยนะครับวัยรุ่น
เฮ้ย ไอ้พ่อหนุ่ม ขับรถดีๆหน่อยนะ อย่าพงพี่ไม่ใช่อย่าพาทรงอีสานนะไอ้พ่อหนุ่มนะ
จุดนี้ก็จะเป็นจุดอาบน้ำนะครับวัยรุ่นนะก็กดปุ่ม N เพื่ออาบน้ำนะครับผมนะอ๋อคุณต้องมีความสกปรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะ แต่ความสกปรกผมไม่สกปรกอยู่แล้วนะครับวัยรุ่นนะ เพราะว่าผมมันแบบตึงเกินอะไรประมาณเนี้ย ก็ มีเท่านี้นะครับผมนะ ก็จะไปชมจุดต่อไปกันเลยนะครับวัยรุ่นนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดเก็บทรายนั่นเองนะครับผมนะ กดปุ่ม N เพื่อเก็บทรายกันเลยนะครับ นี่นะครับผมนะก็จะเก็บทรายกันเลยนะครับวัยรุ่นนะ <coughs> ผมก็ยังเป็นหวัดอยู่นะคนดูนะเออแต่ผมก็มาทำคลิปนะ นี่ กลัวคนกลัวยอดวิวตกมันก็ยอดวิวตกจริงๆนั่นแหละคนดู ก็ฝากกันมาดูด้วยนะครับวัยรุ่นนะ เฮ้ย มึงเนี่ยขี่รถดีๆได้ไหม โอ้ไอเนี่ย โอ้ขับรถอะไรของมันวะ ไอเสื้อเขียว โอ้ไอเนี่ย ดูทรงเองเหมือนเมาหรือเปล่าเนี่ยไอ้น้องชาย นะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดเก็บปลาดาวนั่นเองนะครับวัยรุ่นนะ ก็กดปุ่ม N ในการเก็บปลาดาวนั่นเองนะครับ ก็กดเก็บไปเลยนะครับวัยรุ่นนะ นี่ก็จะเก็บปลาดาวเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับวัยรุ่น อ่าก่อนที่เราจะไปเก็บปลาดาวนะครับเป็นอ่า เก็บปลาดาวเนี่ยก็จะได้เงินดีนะครับผมนะ นี่ก็จะมีปลาดาวเลยครับวัยรุ่น นี่ก็ทำงานปลาดาวกันเลยนะครับผมนะ รู้สึกว่าเขาจะแต่งทิกดาวมาได้สวยนะครับเป็นหลอดอาหารเป็นหลอดหัวใจ หลอดเลือดหลอดน้ำก็เป็นประมาณนี้นะครับก็ถือว่าสวยพอสมควรนะครับ เฮ้ยไอ้นี่มันทำอะไรวะ มันน่าสงสัย เก็บปลาเดียวไม่ใช่เก็บปลาดาวเหรอมึงอ่ะ เดี๋ยวกูก็ต่อยแม่งเลยเฮีย เอาวะล่ะ มึงเอาวะล่ะ มึงก็มาดิ มึงก็มาดิมึงก็มาดิ ว่าไม่แค่ไม่ได้ตึงหรอก ให้มันไปไหนวะ เออไอ้เหี้ยมันไปนู่นแล้ว